เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปิดตัว Unreal Engine ห้า อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งก็มีทีมงานของ Epic ที่เป็นเจ้าของ Engine ออกมาสาธยายให้ฟังว่าตัว Engine นั้นดีอย่างไร ทรงประสิทธิภาพยังไง ทำไมทีมพัฒนาทั่วโลกถึงควรจะต้องใช้มัน รวมไปถึงมีการเปิดเผยนะ partner กลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมพัฒนาหรือว่าใครที่พร้อมยินดีที่จะรับเปิดรับ Unreal Engine ห้า ตัวใหม่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดเผย partner แล้วก็แสดงอำนาจบารมีให้เราเห็นเลยทีเดียวว่า Unreal Engine เนี่ยเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางจริงๆ สำหรับ showcase ตัวนี้มีความยาวประมาณ สี่สิบ นาที ใครที่สนใจเนื้อหาของมันสามารถไปหาชมได้ที่ช่อง YouTube ของ Unreal Engine นะครับ แต่หนึ่งในข่าวที่น่าตื่นเต้นที่สุดจากงานเปิดตัวในครั้งนี้ ก็อาจจะเป็นเรื่อง Tomb Raider ภาคใหม่จะถูกสร้างโดย Unreal Engine ห้า ครับ อันนี้ต้องแยกประเด็นออกมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันน่าตื่นเต้นทั้งคู่นะ อย่างแรกเลยก็คือ Tomb Raider ภาคใหม่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนา อันนี้ก็ว้าวแล้วนะ และทีมที่รับผิดชอบก็คือ Crystal Dynamics เจ้าเดิมที่รับผิดชอบไตรภาคล่าสุดของซีรีส์ครับ กับอีกประเด็นหนึ่งคือมันถูกสร้างด้วย Unreal Engine ห้า ซึ่งก่อนหน้านี้นิดเดียวนะ ซี ดี Projekt Red เพิ่งจะประกาศไปว่า The Witcher ภาคใหม่ภาค สี่ เนี่ยจะถูกสร้างด้วย Engine ตัวนี้เช่นกัน และถ้าขยับไปก่อนหน้านี้อีกเล็กน้อย เราก็ได้เห็น demo จากเกม The Matrix กันมานะ ที่มีให้โหลดเล่นบนเครื่องคอนโซลอย่าง PlayStation แล้วก็ Xbox Series นะครับ หลายคนที่ได้ลองแล้วก็ตกอกตกใจว่าว้าวกันมากนะ คุณภาพกราฟิกมันอยู่ในระดับที่เหลือเชื่อจริงๆ ทีมใหญ่ๆให้ความร่วมมือกันเยอะขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องสะท้อนความน่าเชื่อถือครับว่า Engine เขาน่าจะแรงมากๆ ดังนั้นในตอนนี้เกมที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาด้วย Unreal Engine ห้า ที่ไม่นับ สาม เกมที่ว่ามาข้างต้น และเป็นเกมที่มีชื่อเสียงหน่อยนะ ก็จะมี Black Myth Wukong Gears of War ภาคใหม่ Stalker สอง Senua สอง Dragon Quest สิบสอง แล้วก็มี Ark Survival Evolved สอง ด้วยนะฮะ น่าตื่นเต้นครับว่าวงการ Engine Graphic จะเติบโตไปอย่างไรในอนาคต และคุณภาพของตัวงานภาพเนี่ยจะถูกอัปเกรดไปไกลถึงขั้นไหนกันแน่ครับ ประเด็นที่ สอง ครับ รายชื่อ Xbox Game Pass ประจำเดือนเมษายนนี้น่าสนใจครับ เพราะอัดแน่นไปด้วยเกมดีเกมดังทั้งเก่าและใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Dragon Age สอง Plants versus. Zombies Garden Warfare Star Wars Squadron เอ็ม แอล บี The Show สองพันยี่สิบสอง Chinatown Detective Agency Life is Strange True Color Lost in Random Panzer Corps สอง แล้วก็ Dungeon of Naheulbeuk Naheulbeuk อ่านแบบนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ใครชอบเกมไหนก็รอเล่นกันได้เลยครับ ของดีจัดว่าเยอะทีเดียว อีกด้านหนึ่งครับ PlayStation Thailand นะเปิดตัวเกมแจกฟรีประจำเดือนเมษาว่ามีแค่ สอง เกมครับ คือ Hood กับ SpongeBob ครับ ปกติทุกเดือนเนี่ยจะมีให้เยอะกว่านี้ทำไมเดือนนี้ให้น้อยก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาเพิ่มเกมให้เรากลางเดือนก็เคยอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะ แล้วคุณภาพเกมเนี่ยจะว่าไปเอาไปเปรียบเทียบกับตัว Xbox Game Plus ตรงๆก็ไม่ได้นะ เพราะอันนั้นเป็นบริการ Subscription บริการเช่าเล่น ซึ่งมันก็จะมีเกมเข้าเกมออก แล้วก็มีเกมปรับเปลี่ยนอะไรเยอะกว่า แต่นี่คือ PlayStation Plus เนี่ยเป็นเกมแจกนะเขาแจกให้เราโหลดเป็นเจ้าของไปเลย ถ้าอยากเทียบกันตรงๆ ต้องไปเทียบกับเกม With Go ของ Xbox ครับ และประเด็นสุดท้ายสำหรับวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าพูดถึงอุปกรณ์สำหรับสตรีมเมอร์เนี่ย ใครจะคิดถึงยี่ห้ออะไรนะครับ แต่สำหรับผมนี่สารภาพเลยว่าเป็นแฟน Elgato ครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก Capture Card เนี่ย ผมซื้อใช้มาตั้งแต่สมัยเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆเลยนะ ตอนนี้พวกเขาเพิ่งเปิดตัว Capture Card ตัวล่าสุด Elgato HD หกสิบ X ซึ่งเหมาะอย่างมากกับการนำมาใช้กับเครื่องคอนโซลรุ่นใหม่อย่าง PlayStation ห้า แล้วก็ Xbox Series ครับ ฟังก์ชันเด็ดของเขาคือการปล่อยสัญญาณ Pass Through ได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส และอัดภาพได้ชัดสูงสุด สอง เค ครับ อันนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะ ใครอยากจะซื้อมาใช้งานจริงๆเนี่ย ตัวหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะ เพราะฉะนั้นศึกษาให้ละเอียดให้ดีก่อนนะ detail มันเยอะครับ แต่ด้วยประสบการณ์การใช้งานการ์ดรุ่นก่อนๆของผมมาเนี่ย แล้วก็ดีไซน์ของตัวแบรนด์นี้เนี่ย ผมค่อนข้างจะไว้ใจครับ เห็นแล้วก็อยากได้เลยล่ะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวประจำวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับในวันพรุ่งนี้วันที่ เจ็ด เมษายนเนี่ยมีเรื่องฝาก สอง เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คืออย่าลืมตามมาที่ช่อง The Level Up นะ จะไม่มีการออกอากาศในช่อง Coolerist แล้ว จะไปอยู่ที่ช่อง The Level Up Show นะครับสำหรับใครที่อยากจะรับชม Podcast แล้วก็การไลฟ์สดนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือพรุ่งนี้จะมีงานจัดการประกวดหรือว่ากึ่ง showcase นะครับ งานเกม Talent Showcase by Bitkub นะครับ อันนี้ก็จัดโดยสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมแห่งประเทศไทยหรือว่า ที จี เอ นั่นเอง ผมน่าจะไปเดินในงาน แล้วก็จะเก็บภาพเก็บบรรยากาศรวมไปถึงสัมภาษณ์ทีมพัฒนาเล็กๆน้อยๆ เอามาพูดคุยกัน ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจวงการอุตสาหกรรมพัฒนาเกมไทยกันด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวเช้าประจำวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ